สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี แม่หมอมาบอกดวงประจำสัปดาห์ที่สุดท้ายของเดือนมกราคม 2564 จากวันที่ 22 ไปถึง 31 มกรานะคะ แม่หมอตั้งใจมากๆ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ชมช่องดาวอาทิตย์นะคะ อย่างน้อยก็ขอให้ทุกคนรู้สึกดีหรือว่าสบายใจขึ้นที่ได้ฟังแม่หมอ รู้สึกมั่นใจที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันตลอดสัปดาห์ค่ะ ไม่มากก็น้อยนะคะ คือความตั้งใจแม่หมออย่างนั้นค่ะ ฟังคำทำนายตลอดสัปดาห์นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ Justice ไพ่แห่งความยุติธรรม หรือว่าไพ่ตุลาการนะคะ หน้าไพ่นี้บอกถึงการใช้หลักเหตุผล ความยุติธรรมสำหรับทุกคนไม่มีการเลือกปฏิบัตินะคะ และเมื่อไพ่ปรากฏขึ้นยังหมายถึงบุคคลที่มีความรับผิดชอบ เรื่องการงานเป็นคนมีอำนาจ น่าเชื่อถือ และได้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยปัญหาให้คนอื่นเสมอค่ะ ฟังคำทำนายตลอดสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องสุขภาพก่อนค่ะ สุขภาพสำหรับบางคนแข็งแรงนะคะ คุณแข็งแรงด้านร่างกายค่ะ ส่วนใจคุณเครียด เพราะปัญหาต่างๆ ทั้งปัญหาคนอื่น ปัญหาของตัวเองด้วย หรือเครียดเพราะการงานที่คุณทุ่มเทมากเกินไป พักผ่อนก็น้อยค่ะ ทำแต่งาน ก็ขอให้ระวังนะคะ ความเครียดอาจทำให้คุณไม่สบายก็ได้ค่ะ หรือบางคนก็อาจจะมีแพ้ที่ผิวหนังนะคะ นิดๆหน่อยๆ ช่วงสัปดาห์นี้ การงานค่ะ การงานคนวันพฤหัส การงานคุณมั่นคงดีค่ะ มีโอกาสเติบโตได้ตำแหน่ง เพราะคุณทำงานด้วยความทุ่มเทจริงๆค่ะ ซื่อสัตย์ยุติธรรมต่อหน้าที่ การแบ่งผลประโยชน์ การทำสัญญา คุณทำได้ดีทีเดียวค่ะ รวมทั้งการแก้ปัญหาให้คนอื่น คุณทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น โดยเฉพาะคนทำงานประจำจะดีมากๆค่ะ ตลอดสัปดาห์ งานอิสระงานทั่วๆไป ช่วง นี้สัปดาห์นี้คุณอาจมีปัญหาเรื่อง การทำเอกสารสัญญาข้อตกลง หรืออาจมีการฟ้องร้องคดีความ ก็ขอให้ระวังรอบคอบเรื่องเอกสารนะคะ มาการเงินคนวันพฤหัสค่ะ การเงินคุณมั่นคง รายได้ดี ยังมีตลอดสัปดาห์เลยค่ะ บางคนได้เงินจากการชนะคดี ได้รับการชดใช้ค่าเสียหาย การรับจ่าย ลงตัว ตลอดสัปดาห์ไม่ติดขัดนะคะ ความรักคนวันพฤหัสบดี คนมีคู่มีแฟน เป็นสัปดาห์ที่ยุ่ง กับงานแล้วก็งานแล้วก็งาน คุณมีเวลาน้อยนิดค่ะให้กับครอบครัว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้พูดกัน บอกกันด้วยความเข้าใจค่ะ คนคบกันมานานก็สมหวังนะคะ แต่จะมีการมั่นไว้ก่อนยังไม่แต่งค่ะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปบอกดวง ต่อๆไปค่ะ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ